นี่วันนี้ผมไม่ได้พูด เรื่องเนื้อหาสาระอะไรที่เกี่ยวกับธรรมะ มายึดมั่นถือมั่น แต่ไปพูดปัญหาที่เกี่ยวกับ อุปสรรคที่มันทำให้คนเราไม่สนใจเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น รวมทั้งตัวเราเองด้วย ที่กำลังจะถูกลากไป แม้ว่าเป็นพระเป็นเณรอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังจะถูกลากไปในความคิดที่ว่า ไปมีเวทนาสนุกสนานเกิดรอยทางเนื้อทางหนังกันดีกว่า ทีนี้ก็อย่าลืมว่า ผมได้ย้ำอยู่เสมอย้ำแล้วย้ำอีกอยู่เสมอ ในนามของพระธรรมหรือของหลักพระพุทธศาสนานี่ว่า ไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับเวทนานั้น แต่ให้รู้สึก ในขณะที่ไปเกี่ยวข้องกับเวทนานั้น ว่าเวทนานั้น ว่าง ว่างจากสาระแห่งความเป็นตัวกูของกู นั่นใครจะหาเงินใครจะมีเงินใครจะมีอะไรก็ตามใจที่เมื่อต้องการ ก็ได้ แต่เราอย่าลืมว่า ถ้าไม่มีความรู้เรื่องนี้เข้าไปเจืออยู่ด้วยแล้วจะมีความทุกข์เพราะการหาเงินเพราะการหาเกียรติเพราะการหาอะไรต่างๆ แม้ในการที่เข้าไปเสวยบริโภคเสวยเวทนานั้น เวทนานั้นจะเป็นของร้อนและเผาผลาญบุคคลนั่นเลย ที่ถ้ามีความรู้อันนี้พกไปด้วยติดตัวอยู่เสมอนี่ว่าไปเกี่ยวข้องกับเวทนาตามสมควรที่มันจะเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ร้อน เราก็ได้พูดกันมามากแล้วถึงว่าฆราวาสเนี่ยเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามี นี่เป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ก็มี ยังมีบุตรภรรยายังมีการงานยังมี ความเป็นไปอย่างคฤหัสถ์ฆราวาสนี่ ถ้ามันมีอะไรที่มันต่างกันกับชาวบ้านธรรมดา มันก็มีความรู้เรื่องนี้พอสมควร ที่จะทำให้ไม่ต้องเป็นทุกข์ อย่างคนปุถุชนธรรมดามีเงินกับพระอริยเจ้ามีเงิน มันก็ต้องต่างกันตรงที่ว่าคนหนึ่งมันยึดถือมาก เต็มที่คนหนึ่งมันไม่ค่อยจะยึดถือ มันก็ไม่เป็นทุกข์ หรือว่าคนธรรมดาอุทุชน กิเลสหนามันเกิดเจ็บป่วยขึ้นมามันก็เป็นทุกข์มาก ที่เป็นพระเจ้าก็เป็นทุกข์น้อยหรือไม่เป็นทุกข์เลย ให้ความรู้นี้ต้องพก ติดตัวเหมือนกับแขวนพระเครื่อง ที่เขาแขวนพระเครื่องเนี่ยเราก็บรรจุไอ้สุญญตานัตตาไว้ในพระเครื่องแขวนคอไว้เสมออย่าปลดออก เข้าไปในส้วมก็ไม่ต้องปลดออกเข้าไปในบาร์ในไนท์คลับก็ไม่ต้องปลดออกเข้าไปที่ไหนก็ไม่ต้องปลดออกพระเครื่ององค์นี้ แขวนคออยู่เสมอ เพื่อไม่ให้อะไรอะไรมันเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา คือความรู้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย งั้นเมื่อจะทำงานที่ออฟฟิศเป็น งาน มากรับผิดชอบมากอะไรมากก็ต้องแขวนพระเครื่องนี้อยู่เหมือนกัน ไม่งั้นมันจะเป็นโรคเป็นประสาทจะเป็นบ้าตายหรือมันจะทำผิดหรือมันจะเลยไปเป็นผู้ ละไอ้หลักเกณฑ์ที่ดีไปทำคอร์รัปชันไป ถ้าความรู้นี่มีอยู่มันการมันคุ้มครองพระเครื่องนี้คุ้มครองไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ร้อนไม่ให้ละดีไปเอาชั่วไม่ให้ไปทำคอร์รัปชัน ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นโดยประการทั้งปวง นี่มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ เป็นขอทานก็ต้องมีอันนี้ปลอบใจเป็นเศรษฐีก็ต้องมีอันนี้ ป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เป็นเทวดาก็ต้องมีอันนี้อีกเหมือนกัน เทวดาไหมมันบ้า ในเรื่อง สวรรค์เรื่องกามารมณ์อะไรหนักเกินไปมันก็มีความทุกข์มาก เท่ากันเหมือนกัน เพราะว่าเวทนาที่เป็นสุขนั้นมันเป็นเรื่องหลอกเท่านั้น เป็นเรื่องหลอกให้หลงไป ขณะหนึ่งขณะหนึ่งนั้น เสร็จแล้วมันก็มีความทุกข์ ด้วยเหตุที่ยึดมั่นถือมั่น เพราะไปยึดมั่นถือมั่นมันกลัวจะหายไปเสียมันก็เป็นทุกข์ เพราะยึดมั่นถือมั่นมันก็จะมีคู่แข่งขัน มันก็อิจฉาริษยามันก็หึงก็หวงก็เป็นทุกข์ หรือเพราะยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันยังเป็นไปถึงกับว่าพอมันซ้ำซากเบื่อหน่ายเข้ามันก็ เป็นทุกข์ ในความซ้ำซากเบื่อหน่ายจืดชืดมันก็ทำให้เป็นทุกข์แต่เพราะมันยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่มันจึงเป็นทุกข์ ถ้ามันไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มันจะจืดชืดซ้ำซากไปมันก็ไม่เป็นทุกข์เหมือนกัน ความทุกข์ชนิดไหนไม่ว่า จะต้องมาจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น ทำให้เปลี่ยนไม่มีที่สิ้นสุด เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนเหยื่อไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกัน นี่ถ้าว่าอันนี้ออกมาจะได้มันก็ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวง การศึกษาเรื่องความไม่มีตัวกูของกูว่างจากตัวกูของกูมันมีความสำคัญอย่างนี้มี คุณค่าถึงขนาดนี้ แล้วก็จำเป็นแก่ทุกคน แล้วก็ยิ่งจำเป็น มาก ตามส่วน ของบุคคลที่มีหน้าที่การงานหรืออะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับวัตถุมากขึ้นเพียงไร เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้อันนี้ยิ่งจำเป็นสำหรับ พวกที่ ก้าวหน้าในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งจะเรียกว่าพวกฝรั่งหรือพวกอะไรก็ตาม พวกที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางประดิษฐ์ทางวัตถุบำรุงบำเรอในที่สุดนี้ก็ ยิ่งก้าวหน้าเท่าไหร่ยิ่งต้องการอันนี้มาช่วยเท่านั้นไม่ฉะนั้นจะเกิดผลร้ายทั้งส่วนตัวและส่วนรวม มีความทุกข์ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม มันทำให้โลภจนนอนไม่หลับหิวเป็นเปรตอยู่เสมอมันทำให้อิจฉาริษยาทำให้เกิดการแย่งชิง คิดทำลายล้างผู้อื่น นอนไม่หลับโดยประการทั้งปวง หมกมุ่นกันอยู่แต่จะหาจะรักษาจะ กินจะดื่มจะไอ ผลของ การงานนี้กัน เกิดมาก็มีเท่านั้น สำหรับเป็นเปรต คือหิวเรื่อย นี่ผลของความยึดมั่นถือมั่น นั่นถ้าว่าสมัยปัจจุบันที่ก้าวหน้าที่สุด จะเป็นมนุษย์ที่น่าดู น่าเอาอย่างก็ต้องเป็นมนุษย์ที่ก้าวหน้าพร้อมกันไปทั้ง ความก้าวหน้าทางวัตถุและความก้าวหน้า ทางวิญญาณ ที่เราเคยพูดกันโดยละเอียดแล้วว่า ชีวิตนี้ต้องเทียมด้วยควายสองตัว เทคโนโลยีทั้งหมดนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ spiritual enlightenment ให้ตัวหนึ่งสองตัว ไอ้ spiritual enlightenment มันก็มี ใจความสำคัญใจ จุดสำคัญอยู่ตรงที่ รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นั่นนะคือ enlightenment สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เกิดใน ความรู้สึก ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่มีทางจะเกิด ไม่มีตัวกูของกูเกิด ไม่เห็นแก่ตัวไม่ อะไรหมด ไม่มีตัวหรือไม่เห็นแก่ตัว นี่เขาเรียกว่าส่วนวิญญาณต้องเป็นอย่างนี้ แล้วส่วนวัตถุร่างกายก็ก้าวหน้าไปตามที่ควรจะก้าวหน้า โดยให้ไอ้ความสว่างไสวทางวิญญาณนี่มันควบคุมไว้ ให้ก้าวหน้าไปแต่ทางที่ถูกที่ควรที่พอเหมาะพอดี มันก็เลยสบายที่สุด พอถึงตอนนี้มันก็ ไม่มีปัญหาเรื่องจะเป็นขอทานหรือเป็นยากเศรษฐีหรือเป็นเทวดา มันไม่มีความทุกข์เลย นี่มันยังดีถึงกับว่า เมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จทางวัตถุมากมายนะก็ยังสบายดีอยู่นะ มีความพอใจ มีความสบายดีอยู่นั่นเอง จนถึงกับว่าสิ้นเนื้อประดาตัวมันก็ยังสบายใจอยู่นั่นเอง นี่พูดแล้วมันไม่น่าเชื่อ ถ้ามีธรรมะจริง ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวสักชิ้นหนึ่งเหมือนพระอรหันต์อย่างนี้มีแต่บาตรใบเดียวมันก็ยังสบายที่สุด เลยกลายเป็นคนที่ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวไม่มีอะไรที่จะเป็นทุกข์ได้ มีสตางค์ก็ ไม่แปลกกับไม่มีสตางค์ ถ้าต้องการมีสตางค์ก็หาไปสิโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ แต่เห็นว่าไม่มีสตางค์สบายกว่าก็ไม่ต้องหา นี่เรียกว่า จะมีอะไรมากก็ได้ จะไม่มีเลยก็ได้ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นทุกข์